ที่มันเป็นสามเหลี่ยมเออลองดูดิวางได้ปะ ไม่ได้วะทำยังไงมันวะ งง พี่ว่ามันประหยัดพื้นที่ดี
พี่ทำนี่ก่อน
แต่พี่ทำไม่เป็น อู้ทอง
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินผมไหม
ฮัลโหลว่าไงครับพี่ ก็ได้ยินปกติอ่ะ
ก็เป็นแผ่นแบบมีสามเหลี่ยม
จะให้น้องเล่นแทนนะพอดีต้องไปส่งของแป๊บนึง
ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมมาโอเคโอเคเจอกัน
โอเค เดี๋ยวดูแลให้น้องอ่ะ
น้องผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
หญิง
จริงเปล่า
ตกใจอ่ะ
จริงก็เขามานั่งคุยเล่น
พี่ฟังเสียงเลยเดี๋ยวพี่ฟังเสียงเลย
เมื่อกี้โดน
พี่ทำเสียงแล้วเลย
โดนลุมสามร้องโอ้ยเลยอ่ะ
น้องมาดิ
<laughs>
อ๋อ
พี่ปอนสอนพี่ปอน
มาสอนมันการส่วนตัวกับพี่ดีกว่าน้องตามพี่มา
ตามพี่มา
ไหนไหนน้องอยู่ไหนไหนน้องอยู่ไหน ข้างล่างข้างล่างเหรอคะหนูชื่ออะไรคะ นี่ไม่ได้ตามนี่หันหลังมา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  หันหลังมานี่ตามพี่นะตามพี่มาพี่ตัวจะหล่อๆหน่อยขาวๆ นี่ตามพี่มา ตามพี่มานี่ เออขึ้นมาให้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าร้องโอ้ยโอ้ย มีดบาดมือทีนึงร้องยังไง ถ้าบาดสองทีอะ ถ้าบาดสองทีร้องไงอะ
stream อยู่เฮ้ยเฮ้ย
มา
stream อยู่
ขึ้นมาขึ้นมา stream อยู่ stream อยู่ไม่มีคนดูหรอกไอ้เหี้ยช่องอย่างนี้
ไหนวะ
stream มานี่มานี่
stream อยู่เขา stream อยู่ฮัลโหล
มานี่เดี๋ยวเราปูเสื่อกันนอนกันตรงนี้นั่นน้องหนู มาห้องพี่มาเร็ว เข้ามาเร็วเดี๋ยวโดนไอ้คนที่ข่มขืนเร็ว เออเข้ามาปิดห้องเราอยู่ส่วนตัวสองคนนี่แหละ
แม่ตอนแรกชวนกันไปนี่
ไอ้นาวออกไป
เอาเลย เขาไปนอนในห้องส่วนตัวว่ะยาคิดว่า
ก็ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ยาคิดว่าไงวะยา
ไอ้เหี้ย
พี่จะปกป้องน้องเองอย่า ทำอย่างนี้ เหี้ยประตูกับพังไอ้สัตว์
พี่เอาพ่อจริงๆเนี่ย
ยิงกันดิ
ผัวเขามาผัวเขามา
พี่จะปั๊มเลือดหนูก่อนหนู ปั๊มเลือดไว้ ดูประตูเกือบพังแล้วหนูเว้ย
คอนเทนต์ล้วน
คอนเทนต์ล้วน
กูยังไม่ได้ stream เลยอ่ะ
ๆคอนเทนต์หูดำคอนเทนต์หูดำ
ตั้งค่า stream ตั้งค่าอะไรวะงงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูจะ stream เกมเนี่ย stream YouTube เฉยเนี่ย stream ยังไง กูลืมเว้ยตอนแรกยังไลฟ์สดได้เลย
มันต้องใส่ลิงก์เข้าไปใน YouTube ป่ะ ลิงก์จาก stream อ่ะกูก็ไม่รู้ว่ะ
เชื่อมต่อ YouTube
บ้านเราเยอะไม่ใช่หรอแบบมาไหมพี่หน่อย
ได้
หมดแน่ไม้อ่ะตัดใหม่
ไปเลย
พี่ดูดิบ้านเนี้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ ใครยิงมา
อายุอะไรเนี่ย
ใครยิงมา
ออกไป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 ลูกปะ เดี๋ยวก็ลูกเลยกัน
ใครยิงมาวะ
13
13
คุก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 
ลูกเดียวก็ลูกคุณเลย
ไอ้ไปไหนวะ
คุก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 
ไอ้ไปไหนวะ
เจอใครที่ว่าหน้าแปลกๆแปลกๆยิงให้หมดเลยหนูอย่าไปไว้ชีวิตมัน
พี่หน้าแปลกบอกเงี้ยบอกไป ลุงหน้าแปลกอย่าไปเรียกพี่ลุงหน้าแปลกยิงทิ้งเลย ลุงหน้าแปลก
เล่นเล่นไปเถอะคล้ายๆ FiveM น่ะเห็นเล่น FiveM ทุกวันไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเล่นทุกวันค่ะ
เออคลิกเมาส์คลิกเมาส์เหมือนกันน่ะ
เล่นเอ้ยอันนี้เขาเล่น
เอาเมื่อกี้พูดดีๆน้องเขาอยู่เลยเอ้ยเนาะ
โอ้ยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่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 ไอ้น้ำเงินน่ะ
ที่เล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะเล่นเซิร์ฟอะไร FiveM อ่ะ
FiveM เล่นมี Someday ค่ะแล้วก็ อะไรอะโมโม่ แล้วก็พวก boxing อะไรพวกนี้
ไว้
นั่นแหละยิงหัวมันยิงหัวมัน มันเป็นหมากลายพันธุ์นั่นแหละ โอ้ยไอ้เหี้ย แต่ตอนหน้าผู้หญิงทำเป็นแอคเลยจะเย็น ไอเวน
นี่พี่ฟัง
เออผมขอฟังเสียงวัยรุ่น boxing หน่อยได้ไหมครับ